สวัสดีครับเสีย
นี่นั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้ขอนั่งนะครับแหมเสียเรียกมาดีๆแบบนี้ผมก็ค่อยโล่งอกหน่อยนะครับว่าแต่ว่าเสียมีอะไรให้ผมรับใช้ครับผม
ว่ามีอะไรจะปรึกษาเรื่องนิดหน่อย
ครับ
ก็เรื่องแมลงลงสวนไร่นา
โอ้โหอันนี้ปัญหาใหญ่เลยนะครับเสียเสียตังค์เยอะเลยนะฮะ
ใช่ดิขายข้าวมาต้องไปจ่ายค่ายาเคมีไม่คุ้มเลยเงินเกลี้ยงเลย
โอ้ยถ้างั้นผมว่าเสียต้องรีบแล้วล่ะครับรีบไปธนาคาร
เฮ้ยระดับอ้วนไม่ต้องไปกู้ธนาคารหรอก นี่ดูถูกอ้วนนี่หว่า
เปล่าครับ
เฮ้ยจัดการ
เฮ้ยไม่ใช่ครับเสียใจเย็นครับผมหมายถึงว่าเสียเนี่ยต้องรีบไปธนาคารจุลินทรีย์ครับ
ที่ธนาคารจุลินทรีย์เขาให้บริการจัดหาจุลินทรีย์ให้กับลูกค้า ให้บริการจัดจำแนกสายพันธุ์ รวมถึงเทคนิคการเก็บรักษาจุลินทรีย์ และยังมีการจัดการอบรมการเก็บรักษา และการจำแนกจุลินทรีย์อีกด้วย ซึ่งจุลินทรีย์ก็มีประโยชน์หลายๆ อย่าง รวมทั้งการใช้จุลินทรีย์ควบคุมแมลงศัตรูพืช
เออดีเลย งั้นเราจะไปติดต่อธนาคารจุลินทรีย์ได้ที่ไหนอ่ะ
โอ้โห ติดต่อไปเลยครับเสียที่สวทชครับ
อืมโอเคงั้นเราไปกับอัวเอาฟ้องออกรถ
ให้ออกรถครับพี่ฟ้องครับ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย